สาวนท พนายางกูรกับพี่ชายคนพิเศษค่ะสำหรับนักร้องสาวสุดน่ารักที่หลายคนรู้จักเป็นอย่างดีสาวนท พนายางกูรหรือรู้จักกันในนามสาวนทเดอะสตาร์นั่นเองค่ะจากรายการเรียลิตี้โชว์เดอะสตาร์7ได้รับรางวัลรองชนะเลิศปัจจุบันสาวนทเธอเป็นศิลปินอิสระและเป็นขวัญใจของหนุ่มๆสาวๆหลายต่อหลายคนเลยก็ว่าได้ค่ะทำเอาหลายๆคนสงสัยกันมากมายว่าทำไมเธอถึงรู้จักกันในนามสาวนทเดอะสตาร์ยังไม่มีแฟนสักทีทั้งที่เธอก็หน้าตาดีด้วยล่ะค่ะล่าสุดก็มีข่าวออกมาหนาหูเลยแหละค่ะว่าเธอกำลังคบหาดูใจกับหนุ่มรุ่นพี่อยู่หลังมีภาพความสนิทสนมออกมาให้ได้จับสังเกตกันจนทำให้บรรดาชาวเน็ตหลายคนเริ่มสงสัยว่าชายหนุ่มคนนี้คือใครกันแน่หรือว่ากำลังคบกันอยู่จริงหรือไม่ล่าสุดเธอก็ออกมายอมรับแล้วแหละค่ะว่ากำลังศึกษาดูใจกันอยู่จริงๆกับทางด้านของเจมส์มณฑลจิราจริงพร้อมเผยว่าเขาเป็นพี่ชายที่สนิทที่สุดค่ะยกให้เป็นคนพิเศษขำๆอยู่สวยๆแล้วเขาก็มาจีบเองได้เจอกันตามงานดนตรีแล้วคลิกกันอย่างเรื่องดนตรีเขาก็ให้คำแนะนำรวมทั้งเรื่องงานให้คำแนะนำได้เยอะมากๆแต่ยังไม่เรียกว่าแฟนนะเพราะว่ารู้จักกันยังไม่อยากเอาอะไรมาตีความสัมพันธ์แบบนี้เดี๋ยวจะมีความคาดหวังเพราะที่ผ่านมาเคยเปิดแล้วมันพังเลยรู้สึกว่าปิดแล้วมัน work กว่าครั้งนี้อยากให้เป็นความรักของคนสองคนแบบนี้ต่อไปคุยกันเข้าใจแบบนี้มากกว่าสำหรับระยะเวลา2 ปีที่คุยกันก็เข้าใจกันแบบผู้ใหญ่มากขึ้นเขาแนะนำการอนุรักษ์เหมือนมีพี่ชายคนหนึ่งตอนนี้คือยังไม่คิดถึงเรื่องอนาคตค่ะขอทำในทุกๆวันให้ดีที่สุดถ้าคิดจะมีแต่ความคาดหวังก็ขออยู่กับปัจจุบันทำให้ดีที่สุดส่วนเรื่องที่เรามีโลกส่วนตัวแบบสูงก็ต้องปรับกันอยู่แล้วมีความยากง่ายไม่เหมือนกันซึ่งอายุที่ห่างกันกว่า 14 ปีนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะตนทำงานตั้งแต่เด็กค่อนข้างโตกว่าวัยอยู่แล้วค่ะแม้เรียกได้ว่างานนี้ก็คงต้องรอลุ้นใช้คำว่าสถานะแฟนอีกไม่นานละค่ะ